สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านวันนี้เก็บงานเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่ายังปิดไม่ได้รอแห้งแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าพ่นกันแดดกันฝนนะฮะเป็นสีของเดนมาร์กอย่างดีนะฮะไม่ร่อนนะฮะสวยกิ๊บเลยทำให้บาน stem glass เนี่ยเด่นขึ้นมาอีกเลยนะครับเนี่ย อันนี้เราย้อมให้ลูกค้านิดหนึ่งค่ะเพราะว่าของเดิมเป็นเป็นไม้มะค่า เดี๋ยวเราไม้มะค่าเนี่ยไปดูนะฮะสวยกริบเลยนะฮะเนี่ยงานจะละเอียดมากเป็นงานเกรดพรีเมียม ไม้หนาสองนิ้วเลยนะครับเปิดเข้าถูกหลักฮวงจุ้ยนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ย คุณลูกค้าใช้ฟิลออโต้ ซึ่งเป็นตัวอย่างดีมากจะ ลงมาเวลาปิดก็ดันลงมาปกติเลยนะครับเป็นฟิลออโต้กันฝนกันลมกันอะไรได้เลยนะครับเนี่ย เวลาปิดมันก็จะลงมานะครับพอเราทำค่อนข้างสนิทด้วยครับนี่เป็น ตัวกุญแจออโต้เดิมนะครับก็ได้เดิมติด เนียบกริบฮะเป๊ะอย่างเงาครับ บางคู่นี่ฮะจะบังใบนี่จะย้อนแสงนิดนึง จะถ่ายให้ดูความละเอียดนะครับคุณลูกค้า สวยกิ๊บเป็นมรดกลงทุนครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดเพราะเป็นไม้แก่เงินคุณพี่หาได้แต่ไม้แก่งานคุณภาพเกรดพรีเมียมหาไม่ได้แล้ว เลี่ยมไม่ได้เลี่ยมธรรมดาเลี่ยมเชียมเนียบติ๊บกริบฮะเป๊ะยันเงาเลยฮะคุณลูกค้า สวยกิ๊บเป็นมรดกตกทอดได้เลยครับเป็นไม้มงคลที่เปิดรับเงินรับทองเลยนะครับ ฝนก็ไม่เข้าไม่สาดนะครับฟิลออโต้เลยนะครับเนี่ยใช้ฟิลออโต้ ใส่กรนะครับ กรนี้ของอิตาลีนะครับ เป๊ะเลยนะครับเนี่ย สวยกิ๊บเลยตรงนี้ finish แล้ว เป๊ะมาก finish ทำงานเรียบร้อยมาก สวยอยู่ได้ตลอดเป็นไม้มงคลคุณพี่รวยอยู่แล้วก็จะรวยยิ่งขึ้นนะครับ ครับวันนี้ผมขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก่อนจะจบรีวิวก็ ให้ดูไปเรื่อยๆอีกนิดนึงนะครับคุณพี่ สวยกริบเลยนะครับ มรดกตกทอดเลยฮะสวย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  หรือถ้าท่านใดอยากได้งานไม้แท้ไม้เกรด เอ เอ งานคุณภาพช่างไม้ช่างสีช่างขัด เกรดพรีเมียมแตกต่างจากทั่วๆไปนะฮะสเปค เอ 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 เลยนะครับ งดงามต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเลยนะครับไม้ไม่ได้ดีอย่างเดียวคุณภาพช่างไม้ช่างสีช่างขัดต้องออกมาดี ต้องล้อโล้กันไปหมดเลยนะฮะเนียบมากค่ะคุณลูกค้า ยังไงวันนี้ผมขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะคุณลูกค้าท่านใดอยากได้งานไม้แท้ไม้จริงงานคุณภาพรับทำ built-in ตกแต่งภายในนึกถึง WP Furniture นะครับเป็นงานเกรดพรีเมียมนะครับมีที่นี่ที่เดียวนะฮะงานโดยช่างเฉพาะทางเราทำแต่ไม้แท้ไม้จริงอย่างเดียวเลยครับไม้สัก เกรด เอ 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 อย่างเดียวเลยนะครับ ตู้เตียง ตู้เสื้อผ้าทำหมดบันดงบันไดพื้นทำหมดเลยแต่ทำแต่เกรดพรีเมียมครับไงวันนี้ผมขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ